ตั้งแต่เป็นต้นมาเนี่ยยังไม่มีข้อเรียกร้องใดได้รับการตอบสนองเลยการใช้ความรุนแรงต่อผู้ชุมนุมหรือว่าการใช้กระบวนการต่างๆนะครับในการฟ้องปิดปากประชาชนสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่รัฐบาลพยายามจะใช้ความรุนแรงต่อผู้ชุมนุมมาโดยตลอด ถ้าเรามองย้อนไปนะฮะตั้งแต่การเริ่มมีการชุมนุมหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าทางผู้ที่มีอำนาจหรือรัฐบาลเนี่ยไม่ได้กระทำอะไรที่มันใกล้เคียงกับ สิ่งที่เราเรียกว่าการประนีประนอมเลยซ้ำร้ายเนี่ยจะกดดันฝ่ายผู้ชุมนุมที่ต่อต้านรัฐบาลด้วยซ้ำความพยายามที่จะทำให้เกิดการสมานฉันท์ต่างๆเนี่ยผมคิดว่าเป็นไปไม่ได้ถ้ารัฐบาลเนี่ยยังมีทัศนคติที่เป็นด้านลบต่อผู้ชุมนุมแบบนี้ครับ ตั้งแต่เป็นต้นมาเนี่ยยังไม่มีข้อเรียกร้องใดได้รับการตอบสนองเลยนะครับซ้ำร้ายบางบางเรื่องเนี่ยยังซ้ำหนักลงไปนะฮะเช่นการใช้ความรุนแรงต่อผู้ชุมนุมหรือว่าการใช้กระบวนการต่างๆนะครับในการฟ้องปิดปากประชาชนสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่รัฐบาลพยายามจะใช้ความรุนแรงต่อผู้ชุมนุมมาโดยตลอดนับจากนี้ต่อไปเนี่ยผู้ชุมนุมก็จะเพิ่มจำนวนมากขึ้นแล้วก็ความที่รัฐบาลไม่ยอมหาทางออกหรือว่าไม่ยอมตอบข้อเสนอของผู้ชุมนุมเลยเนี่ยก็จะทำให้ผู้ชุมนุมเนี่ยออกมามากขึ้นครับ เป็นที่น่าเสียดายมากที่รัฐสภานะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยไม่รับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ประชาชนร่วมกันลงชื่อไปแสนกว่าชื่อเนี่ยนะครับตอนนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเป็นโอกาสอันดีนะครับที่รัฐบาลเนี่ยจะยอมฟังเสียงประชาชนหรือว่ารัฐสภานะครับยอมฟังเสียงประชาชนแต่ว่าอันนั้นเนี่ยก็ทำให้ประชาชนเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยรัฐสภาเองหรือว่าตัวสวนะครับก็ไม่ยอมฟังเสียงของประชาชนเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะมีการสร้างความเข้าใจอดีต่อกันเดี๋ยวก็เป็นไปไม่ได้หรอกครับมันมีทางออกที่รัฐบาลควรจะออกได้ก็ไม่ยอมออกรัฐบาลเองก็พาตัวเองเข้าสู่ จุดอับของตัวเองนั่นแหละครับ การปาสีสาดสีในป้ายหรือสัญลักษณ์ต่างๆเป็นแนวทางปกติที่เขาใช้กันในการต่อสู้ครับผู้ชุมนุมเนี่ยยึดมั่นในหลักการสันติวิธีมาโดยตลอดนะครับเป็นการปฏิบัติการโดยไม่ใช้ความรุนแรงสิ่งที่รัฐบาลทำเนี่ยนับว่าเป็นการใช้ความรุนแรงมากเกินขอบเขตหลายๆกรณีใช้ความรุนแรงโดยไม่จำเป็นและมีความจงใจที่จะราวกับว่าจะเป็นการทำร้ายผู้ชุมนุมสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ได้ตรงกับกติกาสากลใดๆตามที่รัฐบาลได้อ้างอิงหรอกครับ ไม่มีรัฐบาลไหนครับที่เป็นศัตรูกับประชาชนแล้วจะอยู่ได้ยาวการที่รัฐบาลจะใช้ความรุนแรงหรือกฎหมายที่รุนแรงต่อประชาชนแล้วก็ทำให้ประชาชนราวกับเป็นศัตรูก็อายุรัฐบาลก็สั้นลงไปเท่านั้นแหละครับ